สวัสดีครับ FC ทุกท่านเที่ยวบ้านผมกลับมาที่สวนนาโตอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันนั้น เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับ
ฝังเข็ม ให้อาหารเสริมกับต้นทุเรียนที่อ่อนแอ
ครับมาดูขั้นตอนการฝังเข็มทุเรียนแบบ นาโตนะครับ เริ่มจากการผสมน้ำยา เจาะ ไปที่โคนต้นเพื่อที่จะหาจุดเจาะหัวเข็มนะครับ อันนี้ในกรณีที่ดึงหัวเข็มออกนะครับ ใช้เชือกผูกแล้วก็ ใช้แรงทั้งสองมือกระชากออกนะครับ อาหารเสริมที่ให้รอบนี้ 20 ซีซีนะครับ ไล่อากาศและก็ดันอาหารเสริมเข้าสู่ต้นทุเรียน นะครับ ล็อกก้อนเข็มด้วยตะปูนะครับนี่แค่นี้ จากนั้นก็ ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในสวนนโตกันครับ นี่เราก็จะรอจนกว่า ยาในหลอดจะซึมเข้าต้นหมดนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นสว่านไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะเจาะ อันนี้จะเป็นจุกไม้นะครับ เอาไว้ปิดหลังจากที่เราถอดเข็มออกนะครับ นี่หลอดเข็มสลิงอุปกรณ์หัวสว่าน ตะปู นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ล็อกนะครับ ตะปูเห็นไหมล็อกก้อนเข็ม หลังจากที่รอจนอาหารเสริมหมดหลอดนะครับ เราก็มาถอดเข็มกันด้วยการหาเชือก มาดึงหัวเข็มออก แล้วก็ใช้จุกไม้นะครับ ตอกปิด ที่รูเข็มเมื่อกี้นะครับ เป็นอันเสร็จการฝังเข็มต่อครั้งนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมและติดตามเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับทีมงานเที่ยวบ้านผมนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี และมีสุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ